เรามาดูข้อแรกนะคะ ก็คือลักษณะของข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นยังไงกันนะ มาดูที่ครูแยกหลักสังเกตไว้นะ 1. ข้อเท็จจริงจะต้องเป็นความจริงทุกคนรับรู้เหมือนกัน 2. มีความสมจริงเป็นไปได้เสมอ 3. มีการพิสูจน์แล้ว และ 4. ต้องมีหลักฐานอ้างอิง ถ้าข้อความใดก็ตามนะคะ ตรงกับ 4 อย่างนี้อันใดอันหนึ่งนะ แสดงว่ามันเป็นข้อเท็จจริง เราไปดูกัน เรามาลองดูตัวอย่างของข้อเท็จจริงกันนะคะเด็กๆ อันแรก จังหวัดเชียงใหม่อยู่ภาคเหนือของประเทศไทย อันนี้รู้ได้ยังไงว่าเป็นความจริง เราพิสูจน์ได้ถูกต้องไหมทุกคนรับรู้เหมือนกัน พิสูจน์ได้ยังไง นักเรียนไปกางแผนที่เลย เชียงใหม่อยู่ภาคเหนือจริงๆ และทุกๆคนก็รับรู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อเท็จจริง ต่อไปอันที่สองนะคะเด็กๆ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า อันนี้จริงไหม จริง มีใครที่ตอนนี้อายุเด็กเด็กๆอายุประมาณ 11-12 เนาะ มีใครที่บอกว่าครูคะอีก 10 ปีข้างหน้าหนูเหลืออายุ 5 ขวบ เป็นไปได้ไหมคะ เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าเนี่ย มันเลยเป็นข้อเท็จจริง ต่อไปนะคะเด็กๆ สุดสาครเป็นลูกของพระอภัยมณี เด็กๆต้องรู้จักสุดสาครกันอยู่แล้วแหละ มันจริงไหม มันเป็นข้อเท็จจริง เพราะเราพิสูจน์ได้ เด็กๆเคยอ่านวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีกันไหม สุดสาครเขาเป็นลูกของพระอภัยมณีตามในเนื้อเรื่องจริงๆ และอันสุดท้ายนะคะ ดวงตาเป็นอวัยวะที่ทำให้มองเห็น อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริง จริงไหม ดวงตาทำให้เรามองเห็น เด็กๆลองหลับตาสิคะ หลับตา เด็กๆหลับตาแล้วเด็กๆมองเห็นไหม มองไม่เห็น เพราะฉะนั้นอันนี้พิสูจน์ได้นะ เป็นข้อเท็จจริงทั้งสิ้น ต่อไปเรามาดูลักษณะของข้อคิดเห็นกันนะคะ ข้อคิดเห็นเป็นยังไง ข้อคิดเห็นคือเป็นข้อความที่แสดงความรู้สึก เช่นชอบ ไม่ชอบ รัก เกลียด อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นความรู้สึกส่วนตัวจะเป็นข้อคิดเห็น 2 เป็นข้อความที่แสดงการคาดคะเน
ฉันว่าเธอน่าจะไปทางนี้นะ ฉันว่าพรุ่งนี้ฝนน่าจะตกนะ
แบบนี้เป็นข้อคิดเห็นทั้งสิ้น ต่อไปข้อความที่แสดงความคิดเห็นของผู้เขียน เราอาจจะอ่านอะไรมาแล้วเราลองแสดงความคิดเห็นลงไปว่าเราคิดว่าควรจะเป็นแบบนี้นะ หรือไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเป็นการใส่ความคิดเห็นของเราลงไปแบบนี้จะเป็นข้อคิดเห็น ต่อไปเป็นข้อเสนอแนะ ต่อไปเป็นความเชื่อที่เป็น โชคลางของขลังอะไรต่างๆแบบเนี้ย ซึ่งบางคนเขาก็อาจจะเชื่อ หรือบางคนเขาก็อาจจะไม่เชื่อก็ได้ ต่อไป เรามาลองดูตัวอย่างของข้อคิดเห็นกันนะคะ ว่ามันจะมีอะไรบ้าง ข้อแรก หนังสือการ์ตูนเล่มนี้น่าจะสนุก เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นข้อคิดเห็น เพราะมันเป็นแสดงความคิดการคาดคะเนใช่ไหมคะเด็กๆ หนูดูคำว่าน่าจะนะ แสดงว่าเขามั่นใจไหม เขาก็ไม่ได้มั่นใจหรอก เขาแค่คิดว่ามันน่าจะสนุกนะ ครูที่สอนภาษาไทยสวยมาก อันนี้ทำไมเป็นข้อคิดเห็น อันนี้มันเป็นความรู้สึกส่วนบุคคลใช่ไหม คนนี้อาจจะบอกว่า เอ้ย หนูเห็นด้วย อีกคนอาจจะบอกว่า อุ๊ย ครูผมไม่เห็นด้วยอะ แบบนี้เป็นข้อคิดเห็น ต่อไปผีน่าจะมีจริง อันนี้ก็เป็นความเชื่อหรือการคาดคะเนใช่ไหมว่า อุ๊ย มันน่าจะมีจริงนะ ข้อต่อไป เธอควรจะไปหาหมอ อันนี้เป็นเชิงข้อเสนอแนะ นักเรียนสังเกตนะคะ ตัวอย่างของครู4ข้อนี้มันจะมี keyword หรือคำสำคัญที่เราจะสามารถนำไปสังเกตได้ในข้อสอบ มีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่า อาจ อาจจะ น่า น่าจะ ต้อง ควร ควรจะ คำเหล่านี้นะคะ นักเรียนมักเป็นข้อคิดเห็น แสดงว่าเวลาหนูอ่านข้อสอบ ถ้าหนูเจอคำเหล่านี้ แสดงว่ามันน่าจะเป็นข้อคิดเห็น ทวนอีกรอบนะมีอะไรบ้าง
อาจ อาจจะ น่า น่าจะ ต้อง ควร ควรจะ
เจอคำเหล่านี้ มักเป็นข้อคิดเห็น คราวนี้นะคะนักเด็กเราจะมาลองเปรียบเทียบระหว่างข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นกันอีกสักครั้งนะคะ เพื่อให้นักเรียนเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น ข้อเท็จจริงมีอะไรบ้าง ลักษณะที่1นะคะ ต้องเป็นความจริงทุกคนรับรู้เหมือนกัน 2 มีความสมจริงเป็นไปได้เสมอ 3 มีการพิสูจน์แล้ว และ 4 มีหลักฐานอ้างอิง ส่วนฝั่งข้อคิดเห็นนะคะ จะต้องเป็นข้อความที่แสดงความรู้สึก 2 ข้อความที่แสดงการคาดคะเน 3 เป็นการแสดงความคิดเห็น 4 เป็นข้อเสนอแนะ และ 5 จะต้องเป็นความเชื่อหรือโชคลางที่เรายังพิสูจน์ไม่ได้ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็น น่าจะพอแยกกันออกบ้างแล้วแหละ คราวนี้นะคะเราจะมาลองทำแบบทดสอบกัน เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้น เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ นักเรียนเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ครูมีข้อความมาให้ แล้วให้นักเรียนนะคะช่วยกันตอบหน่อยว่ามันเป็นข้อเท็จจริง หรือเป็นข้อคิดเห็นกันแน่ ข้อแรก หนังสือเล่มนี้น่าอ่านมาก เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นเอ่ย ง่ายใช่ไหม ข้อนี้เป็น ข้อคิดเห็น รู้ได้ยังไงล่ะ จำได้ไหมคำสำคัญ น่าจะเป็นข้อคิดเห็น ต่อไปข้อ 2 ปัจจุบันประเทศไทยมีประชากรมากเกินไป เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น เป็น ข้อคิดเห็น เพราะว่ามันยังไม่มีอะไรที่สามารถพิสูจน์ได้ใช่ไหม มันเป็นเหมือนความคิดเฉยๆ ข้อ 3 การใช้โทรศัพท์เร็วกว่าการใช้จดหมาย เด็กๆเคยเขียนจดหมายกันบ้างหรือเปล่าคะ อันนี้เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นกันนะ อันนี้เป็น ข้อเท็จจริง แค่โทรศัพท์นะคะนักเรียนแค่เรากดเบอร์ใช่ไหมโทรกิ้งเดียวถึงละ แต่จดหมายกว่าจะไปส่งที่ไปรษณีย์กว่าบุรุษไปรษณีย์จะเอาไปส่งต่อ มันค่อนข้างใช้เวลานานมาก ต่อไปนะคะ ข้อ 4 อากาศเมืองไทย ถ้าร้อนน้อยกว่านี้คงดี อันนี้เป็น ข้อคิดเห็นนะคะ รู้ได้ยังไงอ่ะ เพราะว่ามันเป็น ความคิดของคนเขียนใช่ไหม อากาศเมืองไทยถ้าร้อนน้อยกว่านี้คงดี เป็นความคิดของเขาเอง ต่อไปข้อ 5 โทรศัพท์มือถือแสดงความทันสมัย อันนี้เป็น ข้อคิดเห็นนะคะเด็กๆ ต่อไปมาดูข้อต่อไปดีกว่า ข้อ 6 นะคะ วิชาภาษาไทยง่ายกว่าวิชาภาษาอังกฤษจริงไหม เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น เป็น ข้อคิดเห็น บางคนอาจจะบอกว่า อุ๊ย ไทยง่ายกว่าค่ะ แต่บางคนจะบอกว่า โห ผมว่าอังกฤษง่ายกว่าครับ มันแล้วแต่คนใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปข้อ 7 ไฟแดง รู้จักไฟแดงไหม ไฟแดงหมายถึงสัญญาณที่ให้รถหยุดจริงไหมคะ ข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น เป็นข้อเท็จจริง เด็กๆเคยนั่งรถเนาะนั่งรถพอเราเจอไฟแดงเราก็ต้องหยุด ต่อไปนกแสกเป็นนกแห่งความตาย รู้จักนกแสกไหมนะ เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ ข้อนี้เป็นข้อคิดเห็นเพราะว่ามันเป็นความเชื่อ เขาบอกว่านกแสกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความตาย ต่อไปข้อ 9 พระอาทิตย์ขึ้นทิศตะวันออกเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น คำตอบคือ ข้อเท็จจริง อันเนี้ยเราสามารถพิสูจน์ได้ใช่ไหมทุกคนรับรู้เหมือนกัน ข้อสุดท้าย ลิซ่า รู้จักลิซ่าไหมคะเด็กๆ How you like that <laughs> ลิซ่าเป็นคนไทย เป็นข้อเท็จจริงหรือว่าข้อคิดเห็น เป็นข้อเท็จจริงสามารถพิสูจน์ได้ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเรื่องข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็น เรื่องนี้ไม่ยากเลยเนาะถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำแบบทดสอบกัน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับชั่วโมงนี้ บ๊ายบาย